อ่านเสริมเติมความรู้ ร้อยกรองเรื่อง ปากเป็นเอก เลขเป็นโท สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องการฟังและการดูกันไปแล้ว ในคาบนี้เรามารู้จักกับบทร้อยกรองที่มีไว้เตือนใจเราทุกคน ซึ่งมีชื่อว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโท ถ้าพร้อมกันแล้ว เราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้เป็นวันพระ แม่จึงพาเกล้าและแก้ว ไปทำบุญที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่นอกเมือง ที่นี่อากาศดีจังเลยนะคะ
จะไม่ให้อากาศดีได้ยังไง ก็ดูรอบๆเซมีแต่ป่า
ใช่แล้วจ้ะลูก อุ๊ย ดูป้ายนั่นสิคะ เขียนว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา คืออะไรคะแม่ แก้วพูดพร้อมทั้งชี้ไปที่ป้ายที่เขียนว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา
อ้าวแก้ว ไม่รู้หรอกเหรอ เนี่ยคือบทร้อยกรองที่ให้คติเตือนใจ
ใช่แล้วจ้ะลูก แต่นี่มีแค่ชื่อเฉยๆ ไม่เห็นมีบทร้อยกรองเลย ทีนี้เลยไม่รู้เลยว่ามีเนื้อหายังไง ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวแม่ท่องให้ฟัง
ปากเป็นเอกเสมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นรากฐานเธอตนพ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนา รู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิ ด เรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไรพ้น ยามยากแสนแค้นคับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชา หาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับ ไว้กับโลก ยามวิโยกชีพยับ ลับร่างนี้ ที่ศูนย์แท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน
โอ้โห เพราะจังเลยครับแม่
เอาล่ะเด็กๆเราเข้าไปทำบุญกันดีกว่า ค่ะแม่ รู้จักกับบทร้อยกรองปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตรากันไปแล้ว หลังจากที่ทำกิจกรรมกันไปแล้วเรามาดูกันต่อดีกว่าค่ะ ซึ่งบทอาขยานบทนี้แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพ มีสัมผัสในเพิ่มความไพเราะ เนื้อหาสาระให้ข้อคิดเรื่องสิ่งที่มีความสำคัญต่อความสำเร็จในชีวิตของเรา สิ่งที่ได้จากบทร้อยกรองบทนี้ก็คือ สิ่งแรกเป็นการพูดหากพูดดีพูดเป็น ก็มีแต่คนเชื่อถือ สิ่งที่สองคือการคิดคำนวณทำให้รู้เท่าทันคนไม่โดนหลอกโดนโกง สิ่งที่สามคือการศึกษาเล่าเรียนวิชาทำให้มีความรู้สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนได้ และสิ่งสุดท้ายคือความชั่วความดีที่เรากระทำจะติดตัวเราไปจนวันตายค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆได้ข้อคิดอะไรจากบทร้อยกรองเรื่องปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตรา เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือการพูดหากพูดดีพูดเป็นก็มีแต่คนเชื่อถือค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ยสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ